ไหนกันเนี่ย ที่ไหนกันเห็นหรือเปล่า ร้านของร้านร้าน ร้าน เรากิน pad Thai เรากิน pad Thai คลาสสิกสุด
ใกล้
ๆเรา pad Thai pad Thai ทรงเครื่อง 40 บาท นี่ เพิ่งเปิดร้านเลย
กุ้งสกอนสกอนดูสกอนนี่แหละคนกรุงเทพเคยเห็นป่ะกุ้งอย่างเงี้ยเคยเห็นป่ะมีที่นี่ที่เดียวนะเจ๊คนสวยก็เป็นคนทำนะจ๊ะ เจ๊ให้ตามปกตินะอย่าให้เยอะ
เยอะจริงมาก
เออให้ตามปกติอย่าให้เยอะทุกคนควร เอาไปไป ไป
นี่นี่ อร่อย
ใส่แล้วไม่มี นี่ของแท้
แป้งไหมไหนมีแป้งไหม
นี่ แป้งอยู่ได้บางมากเลย ไปถ่ายหน้าคนตรงนู้นละ
อาม่าพาเที่ยวครับ
ส่งไปให้เจ้าดู
อาม่าพาเที่ยว อร่อยไหม อร่อยมากอร่อยสุด
ตอนหลังได้ไปทำ
ๆอร่อยทุกร้านเลยเนี่ยมาได้เลย อร่อยทุกร้าน